ตัวอีกอะไรก็ทำสาอาสากันพี่น้องที่เขาเชื่อเพราะอะไรเขาเห็นความจริงอะหนูตายไปแล้วคุณแม่น้องสาวเชื่อพี่สาวเชื่อแม่เชื่อเพราะเห็นความจริงแล้วอะมันตายจริงๆอะมันฟื้นมาจริงๆอะ แล้วจะไม่เชื่อทำไมนี่จากที่คนเลวแสนเลวอะ เลวจริงๆเหรอแม่ทันฆ่าเขาฆ่านะ หนูอะโหดร้ายน่ะไม่ให้ทานแม่ทำอะไรเลยอะมีแต่ชั่วน่ะ สุดท้ายมันกลับเปลี่ยนหน้ามือหลังมืออะพอพบคุณแม่แล้วอะตอนที่ให้พบหนูว่าไปวัดโน้นวัดนี้สอนไม่ถึงใจก็ สึกอีกอะอยากจริงๆอยากไปหาที่บ้านในบ้านไปทั่วหมดว่าที่ไหนดีก็ไปไปไปหมดเลย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้พอมาถึงคุณแม่เนี่ยหนูจึงจอดเลยแล้วก็เห็นความจริงคุณแม่สอนไปเห็นความจริง ความจริงๆก็คือโลกนี้ที่เราเห็นไว้โลกเป็นสองมันก็พูดเมื่อกี้นี่แหละที่อัดไว้หนูฟังแล้ว ซึ้งมากเลย ก็ต้องตามมาแล้วดูแต่จิตที่ทำอ่ะที่หนูทำมันเหมือนจริงๆแต่เราพูดเป็นรายละเอียดเหมือนคุณแม่ไม่ได้ดูอ่ะ บรรยายคนเข้าใจไม่ได้ แต่คุณแม่พูดอะคนเข้าใจได้ถ้าคนมาฟังหนูว่า ไม่เกิน2 เดือนว่าทำได้หมดอ่ะ แต่หลงอะไรก็หนาหลงโลกไปดีสุดท้ายตายแค่เห็นความตายเนี่ย แล้วก็ไม่เที่ยงอะคือไม่บอกด้วยนะ มึงจะตายตอนไหนเห็นไหม แล้วโลกไปทำอะไรดิ อยู่กินไม่หมดอยู่แล้ว อยู่ปัจจุบันธรรมนี่สบายจริงๆตอนนี้อยู่ในธรรมไม่มีอะไรไม่เอาอะไรคุณแม่สอนไว้ถูกหมดเลยเมื่อก่อนหนูยังต่อต้านนะไม่มีอะไรไม่เอาอะไรแล้วเราจะกินยังไงสุดท้ายพระธรรมก็มาจัดเองเห็นไหมพอทำถ้าจะหมดอะไรก็จัดมาอีกเทวดานี่ธรรมดาจริงๆเหลือเชื่อ
พูดเองดิล่ะ เห็นเองดิล่ะ ประสบการณ์เองดิล่ะ ไม่เอาอะไรแต่เทวดาเขาเดือดร้อนเองแหละ เขาเห็นเขามาเอาบุญ เขาไปโดนจิตโดนใจเอง จ้ะใช่ พูดเองดิ นั่นแหละโมทนาบุญที่พูดมาน่ะ ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้เอเห็นความจริงแล้วคุณแม่มันเชื่อคุณยายแล้วมันโตมาเมื่อคืนน่ะว่าจริงๆเห็นหนู จู่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำงานสบายไม่ต้องไปแทงปลาไม่ต้องไปกรีดยางทำไมสบายสบายนะไม่เอาอะไรอยู่กระดำเล็กๆมันสบายจริงๆมันพูดเมื่อคืนเนี่ยคุณแม่เหลือเชื่อไหมไอ้พูดมาเมื่อคืนบอกมาหนู ที่เขาเห็นแทงปาล์มตัดยางกรีดยางพอตัดกรีดยางแล้วจะเก็บบางทีฝนก็ตกใส่หมดแล้ว โอ้ยเวทนาก็ยังดิ้นรนทำใหม่ทำไมไม่เห็นทำและบวชทิ้งให้หมด ศีลสมาธิปัญญาที่คุณแม่สอนหนูว่าไม่นานเห็นกายเห็นจิตแล้ว กัดกามราคะทิ้งไปกามราคะมันว่าสนุกตรงไหนพอเห็นแล้วโอ้ไม่น่าทำไปเลยกู เหมือนคุณแม่พูดจริงๆเห็นความสกปรกแล้ว หนูก็บอกเหมือนกันนะไอ้ว่า ถามหนูว่าคนที่มาชอบจะบอกมาที่ไอ้ก็เหมือนกันว่าไอ้ว่าคนชอบมันหนูก็สอนมันเอคนชอบไม่ใช่ไหม บอกมันที่ถ้าคนที่มันยังมียังขี้ยังเยี่ยวยังตดอยู่นี่หนูพูดความจริงกันไม่ให้ฟังก่อนเลย แล้วมันตายนี่มึงไม่ต้องเอาถ้าคนไหนไม่ขี้ไม่เยี่ยมไม่ตดแล้วไม่ตายนั่นสิมึงจะเอาแล้วจะมีที่ไหนไอ้วะ ก็นิพพานนี่ไม่เอาอะไรแล้วมันไม่มีแล้วความดีสูงสุดอะไม่เอาอะไรแล้ว ทำใจบริสุทธิ์ สุดท้ายก็ไปนิพพานสบายสบายไปตอนสบายตอนยังไม่ทันตายจริงๆคุณแม่เหลือเชื่อ ไม่ธรรมดาจริงทำไมคนไม่เห็นหนูทำหน้าดำตาแดงทำมานะคุณแม่ให้รู้ไว้รวยรวยรวยสุดท้ายกรรมมาปุ๊บหมดอีกแล้วเห็นไหมเอาทำมาอีกยังสู้อีกสู้สู้มันว่าสู้ แต่ทำกับธรรมะมันไม่สู้เดินจงกรมนั่งสมาธิไม่สู้เห็นความจริงในกายอ่ะ ให้เห็นความจริงอ่ะว่ามันสกปรก มันทางเวทอ่ะสุดท้ายในโลกวันนี้มันมีมารมากมายมารที่จะมาต่อต้านที่ เหมือนเราเดินอยู่แบบนี้เห็นแล้วอันนั้นก็อันตรายอันนี้อันตรายถ้าเห็นไปในโลกสมมติเนี่ยมันกว้างมากมันเลยก็ มันน่ากลัวเจอจังเวทแต่คนไม่เห็น เดี๋ยวยิงรันฟันแทงเห็นไหมไม่ถูกใจดูหน้ากันก็มันฆ่าแล้วเห็นไหม คนไม่เห็นไอ้ละเอียดก็ไปไป ต้องเจ็บไข้นี่เห็นไหม แป๊บเดียวมันไม่ดูไม่เห็นคนอ่ะ อยู่ร่างกายเราจะแข็งแรงทุกวันเป็นไปไม่ได้ ปวดหัวบ้าง มีตาก็ปวดตามีหูก็ปวดหูเห็นแล้วเป็นคนไม่มีความสุขเลยอ่ะ ถ้าอยู่ทางโลกนี้มีแต่ทุกข์อ่ะบอกมีแต่ทุกข์จริงๆ ที่มีกองคู่แล้วยิ่งทุกข์กว่าใหญ่เลย เพราะมันเป็นสองเหมือนคุณแม่พูดเลยเดี๋ยวมันดีอ่ะมันเลี้ยงพอใจใช่ไหมไม่ว่าจะตบเห็นในข่าวมันตบมันทำ สาหัสสากันมันฟันคอเห็นไหมมันน่ากลัว ทู่อยู่เดินคนเดียว อยู่แบบคนเดียวให้ได้ เดี๋ยวพระเจ้าสอนไว้ อยู่ปัจจุบันที่คุณแม่สอนเอาไว้ สุดท้ายตอนนี้สบายมากคุณแม่ไม่เอาอะไรไม่มีอะไร มีอะไรก็ไม่เอาอ่ะคุณแม่ไม่เอาอ่ะไอ้มันมารกจิตเราอ่ะมันไม่ห้องมันอ่ะ เราอยู่แต่รักษากายรักษาใจอ่ะ
อ่ะงั้นก็แม่ก็ยืนยันให้นิดนึงก็ได้ค่ะให้หนูรู้เนี่ยจ้ะให้หนูเข้าใจไปค่ะแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแบบนี้ค่ะทำไมถึงว่าให้ ไม่ให้คือให้หลงอ่ะให้หลงไม่เข้าใจว่าเรามีชีวิตอยู่แค่ นั่นแหละรุ่มรุ่มดอนดอนนะค่ะ แล้วก็เวลาหนูพูดเองนี่เมื่อกี้ ว่าหรือว่าจะ ถึงจะตายก็ไม่รู้ตัวเลยปรับตายก็ได้ไม่ต้องอายุยืนไม่ต้องอายุแก่ก็ได้หนูพูดลักษณะนี้นี่เมื่อกี้แม่ฟังอยู่แม่ก็ว่าอ้าวมันพูดถึงหลักนี้แล้วก็แสดงว่าเหลืออีกนิดนึงเถอะว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ ทุกคนน่ะไม่จำเป็นต้องแก่ความหมายของหนูพูดเมื่อกี้แต่ก็ตายได้วุ่นวาย สุดๆเนี่ยก็เกิดมี พอใจในสุขในครอบครัวในลูกมีผัวก็สุขๆแล้วก็อยู่เนี่ยยิงกันฟันแทงก็มีแล้วก็ต่อสู้กันก็มีทุกคนไม่ได้มีความรู้สึกตัวมั่งเลยว่าจะต้องตายเพราะว่าการตายมันไม่รู้ตัวหนูพูดอย่างนี้แล้วแม่ก็เลยเอะใจแม่ก็คอยฟังให้หนูจบแล้วแม่ก็จะ อัดเสริมต่อนิดหน่อยแค่นั้นว่าทำไม คนมันถึงไม่รู้วะนี่ อ่ะเพราะอะไรคนถึงไม่รู้ แต่
ก็มารกรรมนี้เลยคุณแม่บังเอาไว้
เห็น หนูพูดเองใช่
มาร
ใช่ใช่หนูพูดแล้วล่ะใช่ใช่เพราะว่าเพราะมารกรรมมันไม่ให้รู้ถูกไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคำสุดท้ายอีกวัน คำสุดท้าย จะปิดรายการได้เลยสิ้นเพราะว่าหนูรู้มาขนาดนี้แล้วเหลือคำสุดท้ายค่ะ แม่ถึงว่าเอ้ย เขาท่าดีเนี่ยก็เลยอยากจะถามกับ
เป็นกฎของธรรมชาตินะคุณแม่
เป็นกฎของธรรมชาติก็ถูกอีกค่ะยังเหลืออีกค่ะ หรือเชื่อไหมเพราะว่า
ฟังฟังรับตาแม่โอ้แม่เฉลยเลยดิ
เห็นไหมลูกเพราะว่าธรรมะ เป็นสิ่งเดียวกันแต่ว่าแยกแขนงแล้วเราต้องแยกแขนงให้มันเข้าถึงสภาวะ ให้โลกเข้าใจได้ทุกระดับจิตแปลว่าอันนี้แหละค่ะ ค่ะก็ทำไมทุกคนถึงไม่ได้เตรียมตัวเพราะทุกคนประมาทว่ายังไม่แก่อย่างเงี้ยค่ะที่หนูพูดลักษณะเมื่อกี้ลักษณะนี้แหละค่ะแล้วทีนี้หนูว่าเอาทุกอย่างเป็นทำไม มนุษย์ต้อง เผลอจะต้องไม่ทำความเข้าใจหนูก็บอกเป็นเพราะธรรมชาติหนูตอบหมดแล้วนะคะเหลืออยู่คำเดียวค่ะนี่จ้ะคำเดียวแม่ก็เลยว่าหนูว่าหนูยอมให้แม่เฉลย ก็คือว่า ก่อนที่เราจะมาเกิดเนี่ยเขาสั่งใบตายมาแล้ว คำเดียวนี้แหละค่ะจบ ก่อนที่จะส่งมาปฏิสนธิเนี่ยเขาตรวจแล้วว่าเขาจะส่งไปที่ไหนไปเกิดที่ไหนไปเกิดตระกูลอะไรไปเกิดกับใครแล้วเขาก็สั่งอาชีพมาให้ด้วยค่ะแล้วเขาก็สั่งวันตายมาด้วยค่ะแล้วกูให้มึงเกิดที่นี่ด้วยค่ะ แล้วกูให้มึงอยู่กี่เดือนกี่ปีนั่นแหละเขาเรียกว่าปิดท้ายรายการของมนุษย์ที่ไม่รู้ว่าไม่เตรียมตัวตายก็เพราะว่าไม่รู้ว่าถูกสั่งวันตาย คำนี้ที่แม่หนูยังเข้าไปยังไม่หมดแต่ทั้งที่ตอบมามันหมดแล้วเกลี้ยงแล้วค่ะ แต่มันไม่กลัวค่ะ ต้องเอาตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงก็ที่แท้ก่อนได้มาเกิดเขาจดใบตายมาแล้วเขาตีตาใบตายมาแล้วเขาตีกาไหมเขาต่อกึก
ต่อไปคุณแม่ถ้าคนตายแล้วก็ใครตายก็แล้วแต่ลูกตายผัวตายหลานตายก็ได้ ไม่ต้องเสียใจเพราะเขากำหนดมาแล้วใช่ไหมคุณแม่เขากำหนดมาแล้วไม่ต้องมาเสียใจแล้วให้ทำใจได้
ถูก
ถ้าไม่ถึงเวลาเขาอะเขาจะไม่เอาเด็ดขาด
สาธุ สาธุค่ะสาธุบุญค่ะ หนูย้ำกับแม่เพื่อให้ข้อธรรมคำนี้ชัดเจนว่า เมื่อกี้หนูพูดอีกก็ได้ค่ะ <laughs> แม่เป็น ค่ะหนูพูดแล้วหล่ะเนาะ
หมายถึงคนตายลูกตายผัวตายหลานตายที่ตายในครอบครัวตายพ่อแม่ตายใครตายเราไม่ต้องมาเศร้าใจไม่ต้องมาเสียใจเพราะเขาทำมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อ๋อ
คือถึงเวลาของเขาแล้วกำหนดแล้วอ่ะเราไม่ต้องไป ถ้ามันถึงเป็นอย่างนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นเรายังต่อต้านอีกกิเลสมันหลอกอย่างนี้เราร้องเราเสียใจไม่ต้องอะไรเลยอ่ะยอมรับเลยทีนี้รับว่าที่เราตายที่หลานตายผัวตายลูกตายอ่ะเพราะเขากำหนดมาแล้วเราไม่ต้องมาเศร้าใจทีนี้ที่หนูจะพูดอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิเห็นไหมคำพูดคำเดียวที่หนูรู้จากแม่หนูบรรยายได้อ่ะ หนูบรรยายได้ขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะบรรยายได้ขนาดนี้แล้วเพี้ยเลยค่ะละเอียดเลยค่ะ หนูเอาไปขยายที่นั่น จ้ะหนูไปขยายให้โลกได้แน่นเข้าไปอีกค่ะ ว่าการตายของมนุษย์ทั้งโลกเลยไม่มีใครที่จะไม่ถูกกำหนดมา แล้วทั้งนั้นที่แท้ ก่อนจะให้มาเกิด กูก็อย่างแม่ก็พูดคำเก่าเนาะเขาตรวจดูแล้วว่ามึงทำบุญไว้อย่างนี้อย่างนี้มึงต้องไปเกิดตรงนี้มึงทำกรรมไว้อย่างนี้มึงต้องไปเกิดตรงนี้ตรวจหมดแล้วค่ะก่อนจะส่งมาเกิดท่านถึงว่ากรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นทายาทกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็น กรรมเป็นอะไรอ่ะ เป็นของของตนค่ะจ้ะแล้วก็ แล้วไม่รู้ละเสร็จแล้วพอเขาให้มา แต่ก่อนจะให้มา เขาจะมีใบเหมือนใบโฉนดนะคะเหมือนใบเสร็จนะคะ เขาจะพลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เขาจะเอากาตอกกึก เหมือนกาของโลกเนี่ยตาที่โลกเขาตอกอะไรๆเนี่ยที่ตอกที่ข้าราชการเขาจะมี ปั๊มอะ ตอกตึกลงไปอ่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้แต่ละ อะไรหน่วยงานของรัฐบาลของ ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะมีตาตอกแล้วก็มันถึงจะสำเร็จเสร็จสิ้น นะนี่ก็เหมือนกันค่ะเขาจะตอกปึ๊กลงไปสีแดงโล่แล้วก็บอกวันตายเรียบร้อยสีแดงด้วยนะคะสีแดงค่ะแดงแป๊ดเลยค่ะ จ้ะสีแดงแดงแป๊ดเลยค่ะพอเขาส่งใบนั้นให้ปั๊บวิญญาณรับมาปั๊บ หายปุ๊บเลยค่ะ นี่แหละที่แม่บอกว่าหนูรู้แม่ก็เลยอยากให้หนูรู้ไปถึงตรงนี้อีก จ้ะแล้วหนูแถมเอาคำแค่นี้ไปบรรยายเฉยเลย ถูกเลยค่ะจบ สาธุบุญปัญญาเอาไปอธิบายเฉยเลยว่าต่อไปใครอย่าเจ็บเฮ้ยใครเป็นไรก็อย่าโศกเศร้าเสียใจอย่าคิดมากที่แท้ทุกคนมีกำหนดวันตายมาแล้วทั้งนั้น แกจะตายแบบไหน จ้ะ
เหลือเชื่อแม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตุทุกพระองค์ก็ไม่เว้นถ้าคนเข้าใจแล้วตรงนี้หนูว่าน่าสลัดทางโลกสมมุติมาสู่วิมุตติ เลยตอนนี้ไม่ต้องชาตินี้เป็นขอให้เป็นถวายพระเจ้าเป็น ชาติเดียวขอชาติเดียวชาตินี้ถวายเลยชาติต่อไปก็ไม่ว่าแต่ชาตินี้ขอถวายพระเจ้าเลยถ้าคนทำได้อย่างนี้หนูว่า น่าจะหมดทั้งโลกไปได้อะแต่ก็ไม่ขอทำไมไม่ขอนะคุณแม่ทำไมก็ไม่ขอ
เอาให้ถามใช่ไหมคะ
ค่ะทำไมเขาไม่ขอว่าชาตินี้ข้าพเจ้าขอชาติสุดท้ายถึงไหนๆก็ต้องตายอยู่ดีอ่ะขอถวายพระเจ้าเลยอ่ะ ข้ามาหาธรรมสู่วิมุตติเลยอ่ะ
ก็เขายังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเขายังไม่รู้เหตุผล ว่าการตายไปถ้าขอแล้วต้องทำยังไง เขายังไม่รู้เพราะงั้นคำตอบแบบนี้ร้องอ๋อไหม เขาไม่รู้เขาจะมาขอได้ไง
ค่ะ
น่าจะไม่มีทางตอบอีกแล้วนะชัดแล้วนะบอกก่อนนะ เขาไม่รู้อยู่ๆให้เขาขอเลยได้ไงต้องให้เขารู้เหตุผลก่อน เรื่องการตายเป็นยังไงการไม่ตายเป็นยังไงและการไม่หยุดเลยการตายหยุดจากโลกใบนี้เป็นยังไงเขาต้องรู้ก่อนเขาถึงจะขอค่ะพอเขาขอแล้วก็ไม่ได้เนาะเขาต้องทำอีก ขอแล้วยังไม่ได้อีกนะคะขอแล้วต้องทำอีกค่ะ ชัดไหม
ค่ะ มากเลย
จ้า จ้า
ขอถวายพระเจ้าสุดท้ายไม่มาเกิดขอแต่ก็ต้องทำอีกใช่คนที่ต้องทำนี่แหละคนเอาที่ทำหน่อยไปเพราะไม่อยากทำคือนั่งสมาธิเดินจงกรมเดินปัญญาเขาไม่อยากทำเขาอยากไปทำทานเพราะมันให้ดีอะทำทานอะ
ทุกใช่แล้ว
ซื้อขนมอะไรแล้วก็ทำทานเนี่ยมันให้ดีให้เงินให้ทองก็มันให้เนี่ยคุณแม่ แต่ก็ยังดีนะคุณแม่หนูว่า ดีกว่าก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
หนูพูดถูกอีก ก็เรียกเป็นต้นทุนไงคะเป็นต้นทุนหนุนให้มีกำลังก้าวเข้าต่อไปพอทำทานแล้วทานเต็มแล้วทานนี้มีพลังแล้วก็จะอยากจะปฏิบัติ ตามคำสอนเราเขาเรียกว่าทานศีลไงคะแล้วก็ภาวนาไงคะ จ้ะเพราะทานต้องมาก่อน จ้ะถูกแล้วค่ะทีนี้เขามาทานทั้งปีทั้งชาติก็ได้เสวยแต่ทานนะคะแล้วศีลก็ไม่รักษาก็ความผิดก็ติดอยู่กับทานก็ต่างหากศีลก็ต่างหากเด้ ตามทานมันก็ได้บุญไปศีลที่ไม่รักษามันก็ผิดไป เพราะนั้นมึงทำทานแค่ไหนก็ช่างมึงทำผิดกูก็บันทึกมึงทำทานกูก็บันทึก ถูกไหมเพราะว่ากฎธรรมชาติมันยอมพระพุทธเจ้าตรงนี้แหละค่ะ ถ้ามึงทำดีกูจดไว้แต่มึงทำผิดกูก็จดไว้ แต่พระเจ้ามาสอนพวกมึงเนี่ยให้ทำดีล้วนๆแล้วก็อย่าทำผิดแล้วท่านถอนมึงว่าท่านไม่ได้บอกว่าทานนี้ถึงนิพพานท่านบอกพวกมึงว่าทานนี้เป็นอามิตรบูชา แล้วท่านบอกให้ปฏิบัติบูชาปฏิบัติไม่ใช่ปฏิบัติบูชาแต่ท่านหรอกปฏิบัติตามคำสอนท่าน ปฏิบัติตามคำสอนท่านเรียกว่าปฏิบัติบูชาเฉยๆก็บูชานั่นแหละเพราะเรา ท่านเอามาบอกเราถึงได้ปฏิบัติ แล้วคำปฏิบัติตามท่านมันสุขสุขสุขอะสิไม่ใช่สุขพรวดพลาดก็ค่อยๆสุขแล้ววะ ค่อยๆสุขทีละชั้นละชั้นละชั้นละวะมันปล่อยอะไรมามันก็สุขเนี่ยปล่อยวางโลภแล้วก็สุขแล้วปล่อยวางหลงก็สุขแล้วทิฏฐิก็สุขแล้วมานะก็สุขแล้วเนี่ยอัตตาตัวตนวางได้หมดสุขสุขมันเพิ่มไปเองดิบอกก่อนนะถูกไหมจ้ามันจะเอาความสุขไม่ใช่ว่าจะได้ปึ๊บมันต้องวาง แต่ละตัวละตัวละตัวมันก็ได้สุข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 เพราะสุขสุขล้วนๆมันคืออะไรก็เท่ากับปฏิบัติบูชาหรือยังอ่ะ ก็วางไงเพราะท่านสอนให้วางไงแล้วทำตามไงแล้ววางยังไงก็ต้องดำเนินละทีนี้ วางยังไงต้องดำเนินแล้วทีนี้ ขั้นดำเนินแล้วขั้นลงมือ ปฏิบัติ กายวาจาใจตามแล้วไม่ใช่ปฏิบัติบูชา เอ้ยไม่ใช่ปฏิบัติอามิสบูชา ท่านก็ให้บุญไม่ให้แต่ว่ามึงทำกรรมมันก็แทรกอยู่กับบุญแล้ววะอันนี้ยอมรับว่าพูดรอบสองคำนี้ จ้ะแต่ถ้าปฏิบัติตามคำสอนข้าเรียกว่า ปฏิบัติกายวาจาใจบูชา จ้ะเรียกว่าปฏิบัติบูชาก็ได้สั้นๆ แล้วทีนี้คืออะไรเกิดขึ้น เนี่ยที่บอกแหละไม่พูดรอบสองแล้วเนี่ยอันนี้เกรงใจ <laughs> เกรงใจ ไม่พูดรอบสอง
เข้าใจแจ่มแจ้งอยู่ไหมเข้าใจแจ่มแจ้งวันนี้ละเอียดมากเลย
ถูก
ซึ้งมากด้วยทำนี้น้ำตาจะไหลซึ้งจริงๆ
นะเพราะว่าธรรมะ ท่านก็จัดสรร กับผู้ที่ อยู่ในฐานะ ที่มาถึงจุดนี้จุดนี้ค่ะแล้วท่านต้องการให้ ข้ามไปขั้นต่อไปก็เลยทำให้ได้พูดออกมา แต่ว่าก็บอกแล้วถ้าไม่มีเหตุก็ไม่ได้พูด นะเพราะว่าเราบอกแล้วทำทั้งหลายมาแต่เหตุนะ ทำที่พูดไปทั้งหมดมันมาแต่เหตุทั้งนั้นเลยนะถ้าไม่มีเหตุทำก็ไม่มานะ เนี่ยค่ะ พระทรงตัดธรรมแห่งเหตุเหล่านั้นเนี่ยแสดงธรรมแห่งเหตุเหล่านั้นเนี่ย แล้วเข้าใจปั๊บก็จบตีเข้าใจแล้วจะไปสอนอะไรมันอีกอ่ะ ไปบอกอะไรมันอีกอ่ะนอกจากมึงเอามึงไม่เข้าใจอะไรอีกกูก็พูดอีกนะคะที่มึงไม่เข้าใจก็คือเหตุแล้วค่ะ และที่กูคลี่คลายให้พวกมึงฟังก็คือกูตัดธรรมแล้วค่ะแต่พอมึงเข้าใจก็จบแล้วค่ะนี่นะ ภาษาพูดกันเลยว่าธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุพระองค์ทรงแสดงธรรมแห่งเหตุที่มาเหล่านั้นเมื่อเหตุดับลงธรรมก็จบ เนี่ย ภาษานี้ต้องทำความเข้าใจภาษานี้อีกแล้วถ้าไม่ทำความเข้าใจมันก็ไม่มีกันไม่มีไอ้กำลังที่อยากจะทำไม่มีกำลังใจอ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเข้าใจก่อน ทำความเข้าใจก่อนแล้วลงมือทำเนี่ยอย่างศีลนี่ท่านบอกทำไมต้องให้งดเว้นท่านก็เรียกว่าศีลเฉยๆแต่คือให้งดเว้นอ้าวงดเว้นโอ้โหโทษมันแบบนี้เลยเหรอพอรู้โทษมันก็งดเว้นอะสิเนี่ยท่านก็ไม่บังคับเนี่ยว่าจะงดเว้นกี่ข้อกี่ข้อแต่ท่านว่าทำข้อเดียวมันก็ได้ข้อเดียวอะ แต่ถ้าทำ5ข้อ พระอริยบุคคลน่ะมึงจะได้เป็นลูกกูขั้นต้นแล้วนะ มึงต้องทำให้5ข้อนะโว้ยเนี่ยมึงได้เป็นลูกกูแล้วอะพระอริยะพระอะไรอะ พระลืมแล้วอะ
พระโสดาบันเลย
คือ ใช่ นั่นแหละค่ะพระโสดาบันพระโสดาปฏิมรรคพระโสดาปฏิผลน่ะนะมันก็ แค่งดเรื่องศีลห้าข้อให้ได้เนี่ยมึงเป็นลูกกูแล้วอะ แล้วกูมีอำนาจด้วยกูให้กูต่อรองกับธรรมชาติได้อะว่าถ้าลูกกูมาถึงขั้นนี้แล้วชาตินั้นน่ะ มันมีสิทธิ์เกิด7ชาตินะโว้ย ชาติที่7มันช้ามันขี้เกียจมันต้องผลักมันนะโว้ยมึงอย่าไปดักกันมันนะโว้ยมึงอย่าไปดักลูกกูนะโว้ยมึงตกลงกับกูอย่างนี้นะโว้ยท่านถึงได้มาเทศไว้ไงถ้าได้พระโสดาปฏิมรรคปฏิผลแล้วเกิดอีก7ชาติอย่างมาก ท่านไปตกลงกับธรรมชาติแล้วจะบอกความลับให้ จ้า จ้ามึงอย่าไปดักนะเพราะชาติที่7มึงห้ามดักนะมึงห้ามต่อต้านนะมึงปล่อยให้ลูกกูทำจนถึงที่สุดนะให้ลูกกูเดินดำเนินอย่างสะดวกนะเพราะชาติที่7ชาติสุดท้ายแล้วอ่ะ นั่น แต่นี่พวกขี้เกียจนะแต่พวกขยันก็3ชาติแต่พวกโอ้ขยันมากๆก็มาอีกชาติเดียวอ่ะเพราะนั้นท่านถึงบอกว่าศีล5ข้อสำคัญไหมทีนี้ สำคัญไหม แต่ถ้ามึงขี้เกียจมากๆเอาข้อเดียวเลยของมึงว่ะ มึงก็ได้บุญข้อนั้นแหละว่ะมึงมันสำคัญมากอ่ะศีลน่ะแล้วมนุษย์เรามีศีลกันไหมล่ะเนี่ย มันรักษาศีลกันไหมล่ะ มันเอาศีลมาใส่ใจไหมล่ะ มันงดเว้นไหมล่ะดีกว่าเอาไม่จะพูดว่าศีลพูดว่าศีลเดียวมันจะฮี กูได้ยินมามากแล้วกูไม่สน ต้องพูดว่างดเว้น นะ งดเว้นให้ตัวเองเนี่ย ยกระดับจิต ออกจากทุกข์ก็มั่ง ถ้ามันงดเว้นทุกข์ก็เข้ามาศีลไม่มีทุกข์ก็แสดงเต็มๆเลยทุกข์ที่ทำไว้ตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติมันก็แสดงตัวแสดงตัวแสดงตัวมันเก็บไว้เพียบเลยอ่ะ ว่าบุญอ่อนเมื่อไหร่กูก็แสดงบุญอ่อนเมื่อไหร่กูแสดงมนุษย์ถึงได้มีความทุกข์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 มหาทุกข์ บางคนก็ทุกข์พอการปานกลางมันก็ทุกข์นิดหน่อยแน่ เห็นในโลกใบนี้เลยค่ะ ก็อะไรก็ตัวนี้แหละค่ะตัวศีลไม่มีนี่แหละค่ะทุกข์เต็มๆ จะศึกษาว่าได้เกิด เป็นคนของมันของธรรมชาติ มันก็ให้เกิดแก่เจ็บตาย จ้ะนี่คือห้องขัง ที่มันขังมนุษย์ไว้3แดนโลกธาตุ ห้องขังของธรรมชาติ กูขังมึงไว้ในแดนสุขคือสวรรค์กูขังไว้ในแดนนรกเพราะมึงทำผิดกูขังไว้ในแดนมนุษย์คือกูต่อต้าน ไม่ให้มึงรู้ธรรมพระเจ้าไม่ให้มึงศึกษาธรรมพระเจ้าไม่ให้มึงปฏิบัติบูชากูให้มึงทำอามิสบูชาเพราะใดกูได้อาศัยโว้ย พอร่างกายไม่เจ็บไม่ไข้กูสบายโว้ย ที่แท้ มันยังโง่อยู่ตรงนี้จ้ามันยังปล่อยให้ทำอามิสบูชามันหารู้ไหมอามิสบูชาเป็นฐาน เป็นฐานที่ตั้งที่จะหนุนมาส่งคือปฏิบัติบูชาโว้ย กูพูดไปกิเลสมึงไม่รู้หรอก กูประกาศตัวตอนเนี้ย กูกำลังบอกให้กิเลสมึงรู้ตัวกูนี่แหละ กูใช้คำว่ากูนี่มันสะใจขออภัยต่อลูกหลานขอเอากาภัยต่อโลกที่มันเป็นภาษาโลกภาษา วิญญาณเป็นภาษาจิตจ้ะมันไม่รู้จักว่าฉันดิฉันมันไม่รู้จักหรอกจ้ะ กูเนี่ยมันรู้จักเลยค่ะ จ้ะ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ท่านรักษาแผ่นดินท่านบอกกูนะโว้ยกูนะโว้ยท่านบอก เห็นไหมคะ แผ่นดินของกูกูจะถวายเป็นพุทธบูชาให้อยู่ผู้ศาสนาท่านก็พูดว่ากูนี่ล่ะ พ่อแม่อาจารย์สมัยนี้ถ้าพูดกูมันก็ไม่เอา ท่านก็พูดกูกูอยู่จ้ะแต่ว่าคนสมัยนี้มันกิเลสมันสอนไหนพูดไม่เพราะพูดไม่สำรวมพูดไม่สมกับเป็นผู้เป็นผู้ว่าปฏิบัติเป็นนักบวชเป็นผู้สำรวมกายวาจาใจแล้วเราพูดเลยกูอย่างนั้นกูอย่างนี้นี่ พูดนะกิเลสมันสอนให้เกียรตินะ แต่จริงๆขอพูดคำว่ากูนี้มันสุดๆเฉยๆค่ะ มันสุดๆเฉยๆค่ะมันสุดๆที่จะกระแทกเข้าไปหาจิต ลูกหลานที่ข้างในมันอยู่ในนั้นอ่ะ ไออวิชชามันอยู่ในนั้นอ่ะกิเลสมันอยู่ในนั้นกูจะพูดว่ากูนี่แหละมึงรู้จักไม่ใช่มึงไม่รู้จักถ้ากูพูดกูเมื่อไหร่มึงหนาว นี่แหละท่านถึงพูดกูเพราะเหตุนี้แหละมึงหนาว ไอ้หยันข้าน้อยหม่อมฉันอะไรก็ไม่รู้ละไม่รู้ละนี่อัน ตัวที่ฉันอะไรก็ว่าไป คือผมไม่รู้ละอ่อนหวานไม่ได้อ่อนหวานมันเป็นเรื่องของอวิชชาอยู่แล้ว เอามันตรงไปตรงมาสิ เป็นไงวันนี้เอวังยังอ่ะทีเนี้ย
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่